นะ เอ้าเหรอ ตาเราสุดยอด
มีมาแค่บ้านเย็นเย็นไม่ต่อมาผมมานั่งคุยอยู่ ไม่ไฟแดงเข้าไปทันเว้ย เก่งเอฟจีอ่ะ รถใหญ่ๆบอกใคร เที่ยวรถ ไอ้เหี้ยให้เหมือนเดิมนะมึง ก็ด่าเอาเหมือนเดิมผม ก็ใช่นี่ขาประจำเลยสัมภาษณ์ได้เลย
หนึ่งสองสามอ่าน้องกรณ์วันนี้มาทำอะไรนะครับ
อ๋อวันนี้มาแก้บนครับผม
แก้บน
พอดีพอดีลูกเอ่อไม่สบายเกี่ยวกับโรคโรคหอบหืดก็เลยมาขอตาไข่เขา
ลูกไม่สบาย อ๋อ ครับ
บอกขอให้หายก็ขอให้หายพอกลับไปน้องก็ดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหมครับอ๋อ
ครับผมดีขึ้นก็เลยวันนี้ก็เลยมาแก้บนตาไข่
มาแก้บนประทัดใช่ไหมครับอ๋อน้องป่วยมานานยังครับ
เอ่อแกจะเป็นทุกสิ้นปีอย่างเงี้ย
สิบปีครับผม
ปีแกจะป่วยเป็นโรคหอบหืด
อ๋อก็เลยก็เลยมาขอตาข่ายไว้
ก็เลยมาขอครับผม
อ๋อวันนี้ก็เลยมาแก้บน
ครับผม
ด้วยประทัด
อ่าหนึ่งพันดอก
หนึ่งพันดอกนะครับอ๋อครับผมตอนนี้เอ่อน้องกรณ์อยู่ที่ไหนนะครับ
อ๋ออยู่รังสิตครับผม
อยู่รังสิตนะ
พอดีได้ข่าวจากเพื่อนๆเหมือนกันว่าเอ่อที่นี่ก็มีเหมือนกันเราไม่ต้องเดินทางไกล
อ๋อครับ นะครับผมก็อยู่ใกล้ๆนี่เองเนาะ
ๆครับ
อ๋ออยู่อยู่แค่สามโคก
ครับผม
ไม่ต้องเดินทางไปถึงนครที่ไกลนะฮะโอเค
ถึงนคร
ขอบคุณมากน้องกรณ์ครับ
ครับผมครับครับ